ยพอเลยครับ เอาละครับกับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับผมวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองครับที่เวทีมวยรังสิตนะ เป็นฝ่ายแดงครับดวงสมพงษ์ครับปะทะกับซุปเปอร์บอยนะ เปิดมายก3เลยครับ ซุปเปอร์บอยนี่ ต่อ4ช่วงตัว5ช่วงตัวเลยครับ โอ้ใหญ่เหลือเกินนะ โอ้ดูครับ แต่ดวงสมพงษ์ก็ สู้นะถึงจะเล็กกว่า หัวใจนี่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับตัวนี้ โอ้ยต่อยท้องไปครับดวงสมพงษ์ ตัวบอยยังนิ่งอยู่ครับ ซ้ายไปซ้ายไปโดนมาตรงสวนคืน ขวาไปโอ้ยแม่ยกนี้นี่มาเปิดลำตัวครับดวงสมพงษ์ เอาละครับเริ่มมีเสียงเชียร์ โอ้ยบวกศอกไปครับซุปเปอร์บอย ตีไป ขวาไป โอ้โหดูครับแต่ใหญ่จริงๆนะ โอ้โหใหญ่เหลือเกินนะซุปเปอร์บอย โอ้ยขวาลำตัวไปตี ตีซุปเปอร์บอยตี ซ้ายขวา โอ้ดูครับ ไม่ยอมเหมือนกันนะดวงสมพงษ์ โอ้ไม่ได้กินง่ายๆเหมือนกันนะ ซ้ายไปครับซ้ายโอ้โหหลุดโดนขวา จับนายแล้วจับนายแล้วตี โอ้ยสวนยัดเข่าไป ว่าไง ว่าไงขวาไปจับนายตีตี โอ้โห <laughs> กดตีเป็นลูกเลย ขวาไปต่อยลำตัวก็โยนเข่าไปขวางหน้าแทง โอ้โหหมดยกที่3ครับ เอาละมาโชว์ต่อยกที่4ครับ โอ้ตอนนี้เลทไปถึง 8-1 เลยครับ บุกเดินเต็มกำลังแล้วครับดวงสมพงษ์ ซ้ายไป มาอีกแล้ว มาในอีกแล้ว ตี มันใหญ่เหลือเกินนะ โอ้ยดูครับโยนเข่าขวาไปซุปเปอร์บอย โอ้ดูครับขวางหน้าไว้ ขวาไป ต่อยท้องอุ้ย กระเด็นเลยครับดวงสมพงษ์ ว่าไงตีไปอุ้ยขวางหน้า ตี ตี โอ้ยทั้งศอกด้วย โอ้น่าจะ ยอมแล้วหรือเปล่าครับดวงสมพงษ์ โอ้ยดูเข่าซ้าย โอ้ยังยืนไหวครับ โอ้แต่นักมวยไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ยไม่เอาแล้วครับดวงสมพงษ์ ดวงสมพงษ์ ดวงสมพงษ์ ไม่เอาแล้ว โอ้ยลิเกเลิกหรือเปล่าครับ ดูครับ ขวางหน้าแทง แทงโอ้ยพอเลยครับ โอ้โห ฝืนมานานแล้ว โอ้ต้านความใหญ่ไม่ไหวอะ ทำดีที่สุดแล้วครับดวงสมพงษ์ สรุปเลยครับเป็นซุปเปอร์บอยครับเอาชนะน้องเจ้า ดวงสมพงษ์ไปได้ครับในยกที่4ครับ ดูท่า อันนี้อะไรนะนกกระยางหรืออะไร <laughs> แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยไปได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ